พี่แกง อืม
ยังไม่นอนอีกเหรอ
พยายามนอนแล้วอะพี่แต่ว่านอนไม่หลับอะ ไม่มีคนมากอดนอนดิ พี่ดูเรื่องอะไรอยู่อะ
The Way Home
ดูด้วยนะ
หมู
ครับ
เอาดีๆนะ ดูงี้ไม่ถนัดเลยอะ เปลี่ยนท่าได้ไหมเนี่ย
อืม
หมูมันหนัก กินผมแล้วเนี่ย
อ่ะอยู่ได้ไหม
อืมอย่างนี้ละ ถนัดละ
โอ้ยพี่
โห อินเหรอ
หลานเขาคิดถึงยายนะเขาส่งจดหมายเปล่าไปให้อ่ะ สุดท้ายแล้ว หลานกับยายเขาจะได้เจอกันไหมอะพี่
เขาก็ได้เจอกันแหละ เขารักยายขนาดนั้นน่ะ สุดท้ายอ่ะเขากลับมาหาอยู่ดี
ถ้าวันหนึ่งผมกับพี่ไม่ได้เจอกันแล้วอะ แล้วพี่คิดถึงผม พี่ส่งจดหมายเปล่ามาให้ผมได้ไหมอะ พี่ไม่ต้องเขียนอะไรมาเลยก็ได้ ผมจะได้รู้ตอนเปิดอ่านว่าพี่เป็นคนส่งมา
ก็แค่หนังเองจะอินอะไรขนาดเนี้ย ดึกแล้วไปนอนไป
อยากนอนตรงนี้อะพี่ อืมพี่แกงใจดีจัง พี่แกงกอดผมหน่อยได้ไหมอะ จะใจดีกว่านี้อีก
ได้
ทุกเช้าแค่ตื่นก็แชทหาเลย
หอมด้วยได้ไหม
ลุ้นลุ้นว่าพี่จะตอบมาหรือยังไม่เป็นไร ถ้ายังงั้นผมไปหาดีกว่ามั้ง เจอได้ตาต่อตาเพื่อพี่จะรู้ใจ
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ได้เห็นแต่คิดอยู่ไอ้เรื่องที่เป็นมันก็เห็น